สายการบินโอมานแอร์
Chevrolet, find new roads.
โนเกียลูเมีย 730
Debut X Infinite Multiplicity worldwideweb.debutx.com.
แกะดำโมบายคาเฟ่ www.แกะดำคาเฟ่.com every นวัตกรรมใหม่สู่ผิวที่กระจ่างใสมีออร่า เปล่งประกายผิวดูอิ่มน้ำชั่วข้ามคืน พิสูจน์ได้แล้ววันนี้ สนใจเดินทางด้วยรถไฟ Rail Germany คลิกไปที่ www.railgermany.net ครั้งแรกของคนเยอรมัน ปี 1457 โยฮัน กูเทนเบิร์ก เป็นผู้ประดิษฐ์เครื่องพิมพ์ดีดเครื่องแรกของโลก ปี 1477 เฮอร์ลิป ประดิษฐ์นาฬิกาไขลานคนแรกของโลก ปี 1619 โยฮันเนส เคปเลอร์ เป็นผู้ค้นพบการโคจรของดาวเคราะห์เป็นรูปวงรีรอบดวงอาทิตย์ ปี 1637 ออตโต ฟานกูริก ประดิษฐ์เครื่องยนต์ไฟฟ้าเป็นคนแรกของโลก และในปี 1714 แกเบรียล ดาเนียล ฟาเรนไฮต์ นักฟิสิกส์ผู้ประดิษฐ์เทอร์โมมิเตอร์ ซึ่งบรรจุปรอทเอาไว้ในหลอดแก้วคนแรกของโลก
สะพานที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยครับเป็นสะพานที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศ GERMANY ครับชื่อว่าสะพานโรมันหรือว่าโรมันบรูครับเหตุผลที่สะพานนี้นะครับนั้นสร้างขึ้นมานะครับเพราะว่าอาณาจักรโรมันในเวลานั้นต้องการที่จะขยายดินแดนและก็เป็นการเพิ่มเส้นทางการทำมาค้าขายนะครับโดยการสร้างสะพานนี้ขึ้นมาข้ามแม่น้ำโมเซลไปยังฝั่งตรงข้ามเมื่อ 2032 ปีนั้นนะครับสะพานนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตอม่อหรือสะพานเองสร้างด้วยไม้ครับหลังจากนั้นอีก 144 ปีให้หลังจากไม้ปรับเปลี่ยนเป็นหินครับ ตอนนี้เป้ยืนอยู่ตรงกลางของสะพานนะครับก็จะมีเป็นรูปเนี่ยนะครับเขาจำลองมาให้เห็นเลยนะครับว่าเมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้วเนี่ยครับนะลักษณะของสะพานเนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นตอม่อหรือว่าในส่วนของสะพานเองก็ตามครับก็จะมีอักษรเบล ครับสำหรับผู้ที่มีความพิการนะครับได้รู้ได้ศึกษาไว้ ตรงกลางฝั่งตรงข้ามของสะพานนะครับก็จะเป็นที่ประดิษฐานพระเยซูครับในขณะที่ท่านถูกตรึงที่ไม้กางเขนครับเป็นสัญลักษณ์ของคริสตจักรแล้วก็ในขณะเดียวกันครับด้วยความที่สะพานแห่งนี้เป็นสะพานที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศ GERMANY ครับองค์การยูเนสโก จึงมอบให้เป็นมรดกโลกครับ จุดตรงกลางของสะพานนะครับก็สามารถที่จะมาชมวิวทิวทัศน์ความสวยงามนะครับของหุบเขาภูเขานะครับซึ่งเวลาตอนนี้ใบไม้ก็เปลี่ยนสีมีบ้านนะครับอยู่ริมแม่น้ำโมเซล แล้วก็แม่น้ำสายนี้ครับก็ยังถือว่าเป็นแม่น้ำสำคัญนะฮะที่ยังคงมีเรือนะครับขนถ่ายสินค้ายังใช้ในการเดินทางครับก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งในเรื่องของเศรษฐกิจการค้าขายในปัจจุบันเนี่ยครับ ตอนนี้เป้อยู่ด้านหน้าของมหาวิหารประจำเมืองครับหรือว่าวิหารนบุญเซนต์ปีเตอร์ครับด้วยวิหารหลังนี้นะครับสร้างมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 11 นะครับด้วยรูปแบบสัญกรรมแบบนีโอโกธิกครับโดยการนำหินทรายหินแกรนิตนะครับมาก่อสร้างเป็นส่วนของวิหารไม่ว่าจะเป็นเสาเป็นช่องหน้าต่างก็ตามนะครับหรือว่าเป็นวิหารที่มีความเก่าแก่มากที่สุดในเมืองเทียแห่งนี้ครับ ด้วยรูปแบบการก่อสร้างของวิหารหลังนี้ครับเป็นรูปแบบรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับด้วยความกว้างและความยาวมีขนาดเท่ากันคือ 40 เมตรจากฐานถึงยอดสูงสุดนะครับอยู่ที่ 125 เมตรครับนอกจากจะเป็นวิหารที่เก่าแก่ที่สุดของเมืองแล้วยังเป็นมหาวิหารที่มีขนาดใหญ่โตที่สุดของเมืองด้วยครับ ติดกับวิหารประจำเมืองครับยังมีโบสถ์นะครับซึ่งสร้างอยู่ติดกันเลยนะครับก็คือโบสถ์องค์พระแม่พระครับโบสถ์หลังนี้ครับสร้างขึ้นมาเพื่ออุทิศถวายแด่พระแม่มาเรียซึ่งเป็นพระมารดาของพระคริสต์ครับและโบสถ์หลังนี้เองครับสร้างนะครับเมื่อศตวรรษที่ 12 ด้วยรูปแบบศิลปะโกธิกครับซึ่งมีอายุห่างกับมหาวิหารประจำเมืองเพียงแค่ 100 ปีเท่านั้นเองครับ
เฉลยคำตอบเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ การรถไฟแห่งประเทศ GERMANY มีชื่อย่อในภาษาเยอรมันว่า DB Bahn รายชื่อผู้โชคดีที่ตอบคำถามถูก 8 ท่าน มีดังต่อไปนี้ค่ะ ทางรายการจะติดต่อคุณกลับไป พร้อมจัดส่งชุดแปลงไฟบ้านในรถยนต์ My and Car รุ่น MC150X มูลค่า 2,290 บาท ผลิตภัณฑ์จาก My and Car และสัปดาห์นี้ The Insider ชวนแฟนรายการร่วมสนุกตอบคำถามลุ้นรับผลิตภัณฑ์จาก My and Car The Insider ได้พูดถึงแม่น้ำสายต่างๆในประเทศ GERMANY และได้พูดถึงความสำคัญของแม่น้ำไรน์อยากทราบว่าแม่น้ำไรน์นั้นมีความยาวเท่าไหร่ ข้อที่ 1 312 กิโลเมตร ข้อที่ 2 1,312 กิโลเมตร ร่วมส่งคำตอบชิงรางวัล เครื่องขัดสีรถยนต์ My and Car รุ่น Professional Use มูลค่า 2,950 บาท 8 รางวัล รางวัลละ 1 เครื่อง เพียงคุณคลิกไลค์ที่แฟนเพจ The Insider TV แล้ว inbox เข้าไปตอบคำถามได้เลยค่ะ ประกาศรายชื่อผู้โชคดีในรายการในวันอาทิตย์ที่ 25 มกราคมนี้ ร่วมสนุกส่งคำตอบกับรายการและ My and Car กันมามากๆนะคะ